แม่ใส่มา อยากได้ไก่พันไข่ สิได้จักโตบ่นี่นะ กำลังจับได้โตหนึ่งละ
นี่ มันใหญ่ส่ำนี้เป็นสีนี่เด้อ นี่เป็นสีนี่
เออ
มันใหญ่แล้วเป็นสีเดียวกัน
ไปให้น้องตู่เลี้ยง เออ ไปให้น้องตู่เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นจะเก็บไข่ อยู่นี่ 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 นี่ ใหญ่เติบเลย กระจุก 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 ดูสามตัว มันก็สิอยู่แถวนี้จักหน่อย ผมสิเอาอาหารให้เพิ่นกิน มีทั้งผัก มีทั้งหยวกกล้วย ข้าวปลาย หัวอาหาร กิน กินเป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ย ที่เอาลงให้กินแต่ละมื้อนี่ มื้อหนึ่งสามเทื่อ สาม เพิ่นก็กินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ ตอนเที่ยงเพิ่นให้อีก กินแซ่บๆ เอากินใหญ่ไวๆ เด้อ นี่ดิ มันก็มาลีอยู่หม่องเก่า มาเขี่ยกิน เออ กินหยังเนาะ กินขี้ปวกบ่ กินปวกบ่ อุ้ยอ้าย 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 ตั้งชื่อเพิ่นแนวใดดีเนาะ เออ ใส่ชื่ออุ้ยอ้ายซะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่นี่ชื่ออุ้ยเด้อ ตัวใหญ่สีดำๆ ตัวแดงๆ นี่ก็ชื่ออ้าย และนั่นตัวน้อยนี่ชื่ออ้อย น้องละ นี่ดิ ไปแล้วดิ ไปกินแล้วดิ อาหารที่พ่อวงวางไว้ เอากิน กิน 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 สิเบิ่งเพิ่นกินก่อน กินแซ่บอร่อยบ่ กำลังกิน กิน กิน เพิ่นมาอยู่ใหม่บ่ทันลึง ยังย้านเด้ ยังย้าน ยังบ่ลึงสถานที่ อุ้ยมันตัวสีดำๆ นี่ ตัวใหญ่ดำ อ้ายมันตัวแดงกลาง อ้อยมันชื่อน้องหล้าเด้อ
เอาบ่ผักสะไล
เออ เอาเลยแหละ แกงใส่ขมอันหม่ำหน่อยหนึ่ง
ผักขมน้อยพี่น้องเอ้ย ผักขมน้อย
ผักขมน้อย ผักขมใหญ่ นี่ ผักขมแดง เต็มกำมือเลยเด้ ยังบ่พอบ่ ອັນຍອດອ່ອນໆນີ້ເດ້ ທາງກາງຫັ້ນເດ້ ມີຍອດໜຶ່ງຢູ່ນີ້. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ມ່ວນຂະໜາດ.
ຜັກຫຼายอย่างพี่น้อง เบิ่งสิเก็บผักปังนี่ โอ้ ผักขมน้อยนี่ก็คักเด้อ แนวละหน่อย แนวละหน่อยพี่น้อง
ยอดผักปัง นี่หลายๆเลยพี่น้อง โฮมผักหลายแนว ล้างแล้วก็สิ
เฮ็ดแกงจืด
เฮ็ดหยัง เฮ็ดแกงจืด
แม่น
ผักอันนั้นจะได้ ผักสะไลจะได้ ปิดแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วบ่
มีเพิ่ม
เออ ให้สีขมๆหน่อยหนึ่งนะ ข้อยมักขม แซ่บ นี่บ่ เออ ได้เรื่องพอดีแหละส่ำนั้นนะ
ก็สิทุบไข่ลงพี่น้อง แกงแนวนี้พี่น้อง แกงไข่ใส่ผัก แกงผักใส่ไข่ ค่อมๆคักเลย สุกเลยฮะ